เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้านะครับเข้ามาทักทายพูดคุยกัน หลายท่านก็กดไลค์กดแชร์ให้ส่งเหรียญเข้ามาเสนอขายบ้างตอบช้าบ้างตอบไวบ้าง ยังไงก็อย่าโกรธเคืองกันนะครับแต่ก็จะพยายามตอบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้ได้เร็วที่สุด แล้วก็ต้องขอบพระคุณ คุณลุงคุณป้านะครับที่ค้าขายตามตลาดนัด ครูโด่งยังเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนหลายท่านนะครับที่วันหนึ่งมีเหรียญผ่านมือวันหนึ่งเป็นร้อยเหรียญหรือว่าพันเหรียญนะครับแล้วก็หลายๆคนหลายๆท่าน ไม่ทราบว่าเหรียญที่อยู่ในมือมีราคา หลักร้อยก็มีหลักพันก็มี บางเหรียญมีมูลค่าหลักหมื่นหลักแสนนะครับ คลิปนี้ EP นี้ครูโด่งใช้คำว่าประกาศรับซื้อ ก็ได้นะครับสำหรับเหรียญ ที่อยู่ในมือของครูโด่งนี้นะครับจะเป็นเหรียญ50 สตางค์ ทองเหลือง ถ้าใครมีนะครับแบบที่ครูโด่งบอกนี่ครูโด่งรับซื้อ 10,000 ถึง 15,000 บาทนะครับถ้าเกิดเป็นเหรียญ UNC ก็ 15,000 บาท ดูไม่ยากนะครับไม่ใช่เป็นเหรียญ MTO Error Coin Mint Error เราดูเพียงแค่พ.ศ.เท่านั้น ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยนะครับ เข้ามาดูเลยสำหรับเหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อนะครับดูนะครับจะเป็นเหรียญปีพุทธศักราช 2530 เหรียญปี 2530 เหรียญ50 สตางค์นะครับถือว่าเป็นเหรียญตัวติด ผลิตน้อยลำดับหนึ่งของเหรียญ50 สตางค์นะครับ จำนวนการผลิต 1,000 เหรียญ หลายๆคนไม่ทราบนะครับแต่บอกได้เลยว่า 1,000 เหรียญก็ถือว่าน้อย แต่ถามว่ามีโอกาสเจอในระบบหมุนเวียนไหม ก็ยังมีโอกาสนะครับถ้าเกิดใครมีเหรียญ50 สตางค์เก็บไว้เยอะ ลองดูนะครับปี 2530 ครูโด่งรับซื้อ 10,000 ถึง 15,000 บาท เหรียญนี้ ต้องบอกว่าสมัยก่อนตอนที่ครูโด่งเริ่มเก็บสะสมใหม่ๆนะครับมีคนมาเสนอขายให้ 8,000 บาท ตอนนั้นไม่ได้รับซื้อโอ้โหเสียดายมาจนถึงจนทุกวันนี้ครับ ปัจจุบันนี้ก็เล่นกันก็หลักหมื่น เอาง่ายๆถ้าเกิดใครมีนะครับปี 2530 เหรียญ50 สตางค์ ปี 2530 ที่เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ แล้วต้องการหาที่จำหน่ายไม่ได้ครูโด่งรับซื้อ 10,000 ถึง 15,000 บาท เก่าๆดำๆก็ 10,000 แล้วเอาง่ายๆเลยก็วันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับยืนยันว่าเรารับซื้อจริง คลิปนี้ EP นี้มีเพียงเท่านี้อ้อช่วงนี้ฝนฟ้าคะนองนะครับฝนตกยังไงก็ระวังเป็นวงเป็นหวัดกันด้วยนะครับแล้วก็ไข้หวัดใหญ่กำลังจะเริ่มระบาดนะครับอาจจะมีบางที่พื้นที่ มีเจอกันแล้วก็ดูแลสุขภาพนะครับไม่มีใครดูแลเรา ได้ดีเท่ากับเราดูแลตัวเองโดยรักษาปรารถนาดีจากครูโด่งสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
언젠가부터였을까 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart 이 맘 전하고 싶어. Then you be my valentine.